That armor really bothers me, dude. Motherfucker won't give up a bit.
สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ครับ
Yeah, imagine how much cash Yevgenko must have to afford this army.
เรา มาเกมกระบอง คอมโดริบยาวันนี้เราจะผ่าน
Quit wondering and better take care of our company, okay?
ด่านนี้ให้ได้ ซึ่งตอนนี้คิดว่าน่าจะผ่านแล้วครับ
We're surrounded! Take them down!
หรือเปล่า โอ้ระยะประชิด
We're losing the boat! Speed up a bit, okay?
Oh, really? So take the wheel or shut the fuck up!
โอเคเรา ต้องยิงมัน
I'm doing my best here!
ไปไหนแล้ววะ หานี่
Okay, buddy, don't shit your pants.
That HMG is gonna tear me to pieces. I have to slow down.
อะไรครับ โอเค
Fuck!
Oh shit, you better hold on!
โอชิดอะไรวะ
They're escaping! Do something about it, for fuck's sake!
ชิดก็ลบๆกันเนี่ย เฮ้ยไหนกัน
West, you don't think that they would?
They know we're here.
Target confirmed. Firing missile. Two fucking idiots! Fuck!
No!
เรียบร้อยครับเรือเราคว่ำ เรือคว่ำนี้ครับ
All the effort wasted by one motherfucking fool!
อ๋อมัน พูดอะไรกันวะฟังไม่รู้ เรื่อง
Luckily, we were near the coast.
One good motherfucking thing about it.
ตอนนี้เรามาอยู่ ที่ไหนก็ไม่รู
Time to call a taxi.
้ ด่านนี้ครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ เรากลับมาแล้ว อยู่กับผมครับเพนด้าซัง โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะค้างหรืออะไร มาแล้ว
السلام عليكم.
นี่น่าจะเป็นภารกิจใหม่ครับ ประมาณในลุคใหม่เฟี้ยวกว่าเดิม
Come on.
แต่ลุคส่วนยังเท่าเดิม เก็บ
Tango at 12 o'clock. Take him down quietly.
ใช้กลดีกว่านะ ลูกซอง เดี๋ยวมันจะยิงไม่ทัน ก็ตายหาย เฮ้ย อะไรอะ ใครวะ เฮ้ย
I said quietly.
ใครวะนะ แอบก่อนเลย ยิงยิง เอ้ย ตายให้กูหน่อยเถอะ
Grounded!
โอเคครับ ไปต่อเร็ว
More tangos ahead.
เข้ามาเด็เข้ามาเด็ เข้ามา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  รู้จักน้อยไปแล้ว งงว่ะแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ อุ้ยเอ้ย แอบแอบ ยิงแม่งเลย ยังงงอยู่ครับตอนนี้เพิ่งกลับมาเล่นครับ หลังจากที่ไปหลงอยู่ Need for Speed Need for Speed แล้วก็ไม่ได้ cast เลย ตั้งนาน โอเค น่าจะพอเข้าใจได้ หน่อย
Reinforcements!
ต้องไปทางไหนวะเนี่ย อันนี้มีปืนลูกซองด้วย อุ้ย มึงมา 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 ขอให้มาเถอะครับ ขอให้มาเถอะครับ เงยหน้าเลย เงยหน้าฟังฉันหน่อย ฉันเฝ้าพาราน้อย กลัวหลุดลอย โอ้ยอย่ายิงกู โอ้ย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 บอกเขาป่าแม่งเลย กูบวชแม่งเลย บวชแม่งสัก10 พรรษา เฮ้ยมึง โอ้โห โกงอ่ะ มึงขึ้นมา มึงขึ้นมา มึงยิงแม่งตายห่า ยิงกระบาล ยิง โอ้ย ไม่ไหว ต้องหนีครับ อาจจะต้อง เฮ้ย นี่ไง อ้อมมาฝั่งนี้ ยิงกระบาลแหก แหวกชิมิ แหวกชิมิ ลูกสุดแม่งก็หมดโคตรเร็วอ่ะ แม่ง บ่องตรง เอ้ย โอเค เร็ว ใช้ความเร็ว กูเห็นหมดแล้ว เห็นหมดแล้ว ป่องตรงเลยอย่างงี้ แต่ตอนนี้มีใครอีกไหม เฮ้ย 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 หา ไหนวะ แอบพ้นมิดเลย สไลด์นอน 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 ไป วิ่ง วิ่ง แอบก่อน สาด สาด โอเคครับ เฮ้ยเห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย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 เอ้ย โอเคครับผมว่าเราเก็บ AK ไปใช้กันดีกว่า กระสุนมันเยอะนะ เราจะเจออะไรอยู่ตอนนี้ นั่งได้ไหมเนี่ย นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้เหรอ กระโดดก็ไม่ได้ เอาพุ่งได้ ไฟไหม้ แหลกครับแหลกครับ
Stay down. Ruskies are flying in the area.
แหลกครับ โอ้โห มึงขับรถทีกูแหลกเลย
And here come Razruhan's boys.
อะไรของมึงพูดมากเดี๋ยวก็เหนียวเยี่ยวเล็ด แอบก่อนเลยหนึ่งดอก โอ้ยสัตว์เห็นกูเร็วจังเลยนะ ยิงกระบาลแหกยิงกระบาลแตกยิงกระบาลแตก ยิงใครหัก ไปไหนแอบเหรอ ทำไมยิงถังไม่ได้อะ ไม่เฟี้ยวเลยมันไม่เฟี้ยวอ่ะ เข้าใจปะ เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะ เข้าใจไหม อยู่ไหนวะยิงปอยิงปอเร็ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นเลย เออยิงกระบาล
I need some ammo.
เฮ้ยถังระเบิดแล้วเว้ย บ้านะ โอเค เฮ้ย เห็นแล้ว ยิงกระบาลแตกเลยแต่นี่ ขี้เคอร์ระเบิด แน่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 
I see another contact.
เฮ้ยมันแหลกเนี้ย คอมกูกากหรือเปล่า นี่แอบอะไรของมึงเนี่ย
One less to worry about.
นี่ยิงขาหัก ระเบิดยางปิวครับผม เฮ้ยแหลก นี่ยิงหน้าไหมครับไฟลุกมือ โอ้ม ทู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 หาเอ้ยกูยิงไม่โดน กากมาก เพื่อนเราแม่งกระโดดเป็นกบเลย เก็บแม็กครับ เก็บหมดครับตอนนี้
Target down.
เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้ครับ มาเดมึงออกมาเด้ออกมาออกมาออกมายิงขู่ด้วยเป็นไง อ๋อมันออกมาไม่ได้ครับมันตายแล้ว เอากระสุนมา รถไฟจะชนกูไหมเนี่ย
Okay, let's move.
เออรู้แล้วไอ้ควาย
More tangos incoming!
Vehicle ahead!
ผมแม่งมาเป็น10เลย
Down! HMG! Pope! Keep your head down!
บ้าแล้ว ไอ้ชามาทางนี้ได้ไงมาทางนี้ได้ไงมึงหลุดมาไงเนี่ย
Let's flank it!
โอ้โหรู้ละ มันมีกระสุน SMG เป็นกระสุนชนิดพิเศษครับ ซึ่งตอนนี้กูไม่มีระเบิดด้วย ที่อยู่นี่เขายิงทำไมมึงบ้าปะเนี่ย เอาดูมัน จากวางแผนครับ รถถังมอไซค์จักรยานยนต์เราก็ผ่านมาแล้วมีแค่รถคันเดียวครับ มันจะไปยากอะไรวะไอ้เหี้ยเลยเฮ้ย แน่จริงมึงมาแน่จริงมึงมาแน่จริงมึงมา ยิงมันเด็กควาย แม่งปล่อยแม่งครับ คนโง่ๆตูมหน้าไหม้หน้าไหม้ หน้าไหม้ อ้าวกูจะไป ไงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตายตายเรียบร้อยครับเคี้ยแหลก เป็นการแก้ตัวของคนกากาแหลก
Okay, let's move.
สัตว์เอ้ย มูฟหน้ามึงอะ
More tangos incoming!
Vehicle ahead!
มาทางนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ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 มึงมาดิ เป็นไงปืนกระเด็นควายปืนกระเด็นปืนกระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่หน้าไหม้ หน้าไหม้ไปหนึ่งคน ต่อให้มันรู้มึงออกมามึงออกมาเออ มันพูดง่ายหน่อย นี่ เปิดศึกกับพี่ละน้องเปิดศึกกับพี่ละน้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ดูเหี้ย นี่ take down take down กูไม่ได้เล่นปลาคาย take down take เดลฮะเดี๋ยวเลย แอบ คานแบบกุ้มกลิ่มโอเคตรงนี้แม่งหลบระเบิดดีที่เป็นเลยวะ
More of them!
โอ้ยเยี่ยมมากๆอีกเป็น10เลย แอบก่อนเลย เฮ้ย นี่ ผู้มีอาวุธชีวภาพ ชีวภาพ ไงล่ะมึง มีปืนใหม่แล้วเว้ย ทันปะวะ ขอทิ้งนี่ก่อนแล้วกัน บุ้ม ไปเลยไปเลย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 
Tango down!
น
That's how it's done!
ี่ ไงแล้วมึง แล้วไงต่อ ขึ้นไงวะ กูจะขับ ยิงแม่งให้หมดเลย เอา เวน อ๋อ ตรงนั้นหรือเปล่า ในนี้หรือเปล่า
Let's get inside the building!
เข้ามาแบบงงๆ โอเคใช่ ไอห่าแม่งเด้งมาเฉยเลย
Contact in my sight! Tango's on the second floor.
เวรละ
Watch out for those windows and keep your head down.
That sniper will cut us down. To that building.
ปืนนี้นิ่งดีวะ
Got him!
ชอบเว้ย แต่แม่งหาแม็กยาก มันไม่ค่อยใช้กัน โอ้ยห่าอยู่ข้าง บนเหรอ
My gun is empty.
เฮ้ย เชี่ย ต้องบุกระเบิดไป บุกระเบิด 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 เอาเชี่ย
Hostile killed!
AK ก่อนเลย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราเก็บแม่งเรียบแล้ว ฮะ
More hostiles approaching!
อะไรอ่ะ มันพูดอะไรอ่ะ กูตกใจนะ สัตว์ สัตว์เนี่ย ทันเลนอยู่ข้างนอกอ่ะ
Fuck! There's a whole army over there!
เข้ามามึง
You got your rifle, didn't you?
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามา ถีบเลย
Target eliminated!
โอเคไม่มีกระสุนให้กูเลยเนี่ย
More targets!
เตรียมหน้าไหม้ได้เลย เฮ้ยกระสุนหมดเป็นแล้วไง
I'm empty.
ยิงมันเด้ ยิงมัน หากระสุนก่อน ปืนก็ไม่มีครับตรงนี้ โอเคเราจะวิ่งไปบวกแม่งเลยนะ ปืนอะไรก็เอาหมดนะครับตอนนี้ โอเค ได้แม็กละ เอาหามั้งหลังกูอีกวะ อยู่ข้างบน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  เปลืองลูกสุนไม่เป็นไรครับแต่อย่าเสียศักดิ์ศรีครับ แต่มายอมให้มันยิงเราฝ่ายเดียวไม่ได้มัน ใช้ไม่ได้ครับ โอเคมีระเบิดแล้วเว้ยเยี่ยม หานี่ก็แอบทุกสถานการณ์ สวยละ มันจะแอบทำป้ามึงเหรอ ยังจะหน้าด้านแอบอีก แอบก็ไม่มิด มาเด ยิงขาแม่งด้วย แล้วเพื่อนเรามันก็ไม่ตามมาเว้ยดีเหมือนกัน ต่อยแม่ง ยิงหลังแอนเลยมึงยิงหลังแอน ไงต่อวะ โอ้งง เอาข้ามได้เหรอกูไม่รู้ นี่มันห้องอะไร เอ้ยปืนนี้คิดถึงมาก ระเบิดครับผม มีระเบิดสีลูกแล้วเว้ย โอเคเราไปต่อ เอาแล้วบักพวกไปต่อ
Hey, West! Get
ไหนๆก็เล่นผ่านในด่านหานั่นมาเยอะแล้ว
Enemy chopper incoming!
วันนี้จะเล่นนานๆเลย
You better find cover! Move! Move! Move!
เอาคุยเลยวะเฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ หาย เอาไงเนี่ยกู ปล่อยเพื่อนมันลุยไปครับมันตายไม่เป็นไรครับเราตายไม่ได้
Not much cover here. Gotta move.
This fucking chopper has us pinned down.
พ่อมึงอะพ่อมึงอะโอ้โหสัตว์ต่อยกูอีก โอเคงั้นไม่เป็นไร ยังไงก็ผ่านด่านนั้นมาแล้ว ไอ้ด่านหายเอวนะที่มันเล่นยากๆโอเควันนี้ก็จะจากกันไปก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้า จะมาเล่นต่อเกมนี้แน่นอน ไม่หลอกกัน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ